ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้อ่ะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับอ่ะก็ไปติดตามไปดูได้ มีจะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น สองถึงสาม นาทีอ่าส่วนคลิปยาวๆ เนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก สาม กองเช่นเคย กองที่ หนึ่ง สีแดงหลวงพ่อทันใจ กองที่ สอง สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆัง และกองที่ สาม สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสได้ลงเอยนะครับน่าสนใจเช่นเคยนะวันนี้นะ กับหัวข้อนี้การดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ ลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสจะได้ลงเอยจะเป็นอย่างไรนะคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ แปดดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ปัญหาเก่าๆ เออ ห้าดาบ Five of Swords โอ้ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแล้ว สี่เหรียญ Four of Pentacles และ ราชาถ้วย King of Cups ยินดีล่วงหน้านะครับ คุณกองที่หนึ่งนะ ลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสจะได้ลงเอยด้วยนะครับ เน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโสดหรือท่านที่กำลังมองหาคู่อยู่อ่า คุณกองที่หนึ่งนะ ย้ำเสมอว่านี่คือพลังงานรวมดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ท่านเลือกแล้วท่านก็มาเลือก การเลือกไพ่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมา มาดูกันคุณกองที่หนึ่งลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสได้ลงเอยในชีวิตนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือกำลังมองหาคู่รักคู่ครองใด ๆ ก็แล้วแต่ คุณมีแนวโน้มที่จะผิดหวังมา เจอปัญหาเก่าๆหลอกหลอนอยู่ไม่ว่าจะเป็นความอกหักผิดหวังเทเขาหรือเขาเทมา หรือแม้แต่อยู่โสดมานาน ไม่มีคนถูกใจเสียทีมองไปทางไหนก็มืดมนไปหมด หาคนดีๆที่ถูกใจไม่ได้เลยแบบนี้ก็ได้ หรือแม้แต่ขออนุญาตนะบางท่านที่มีคู่แล้วแล้วเกิดการหย่าร้างไปแล้วก็ได้เช่นกัน เออ ปกติผมจะไม่ทายเรื่องทำนองนี้เรื่องหย่าร้าง แต่อันนี้แปดดาบออกมาหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องขออนุญาตกล่าวถึงสักหน่อย อ่า เอาเป็นว่าผิดหวังมาก็แล้วกัน เออ หรือหย่าร้างมาก็ได้ ตอนเนี้ยคุณเริ่มปล่อยวางอดีตได้บ้างแล้ว เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองได้บ้างแล้ว เริ่มมีความรักตัวเองมากขึ้นอ่าที่ผ่านมาบางทีอาจจะมีหลายท่านนะ เจอกับเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันกระทันหันความเป็น Tower สายฟ้าแลบ ไม่ว่าจะถูกเทสายฟ้าแลบ เลิกรากระทันหันสายฟ้าแลบอ่ามีปัญหากันหรือคู่รักคู่ครองคนที่คบอยู่มีความลับใดๆ และความแตกกระทันหันทำให้คุณได้รู้เท่าทันรู้เหตุการณ์รู้ความจริงแบบนี้ทำให้ไปต่อไม่ได้ประมาณนี้ก็มีอ่า สิ่งนี้ผ่านไปแล้ว ย้ำว่าผ่านไปแล้ว แล้วคุณมีแนวโน้มที่จะ move on ได้พอสมควร บางท่านอาจจะ move on ได้แล้วด้วยซ้ำแล้วแต่ความเข้มแข็งของจิตใจแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ ข่าวดีคือสิ่งดีๆรอคุณอยู่ ตอนนี้พลังงานของความสี่เหรียญผมมองว่าหลายท่านกลับมารักตัวเองได้บ้างแล้ว หรือได้เต็มที่แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่กำลังใจดังกล่าว สิ่งดีงามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกล่าวถึงเป็นอย่างแรกเลยคือ เมื่อคุณเริ่มกลับมารักตัวเองได้ คุณจะมีแรงดึงดูดอ่าดึงดูดคนใหม่ๆที่เหมาะสมกว่าเข้ามา นี่ไม่ได้อวยกันนี่ไม่ได้เอาใจกันผมอ่านไปตามหน้าไพ่ เมื่อคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เออ แม้จะมีความสุขแค่สี่เหรียญยังไม่ถึงขั้น แปด เก้าสิบ เหรียญแบบนั้น แต่ความสี่เหรียญนี่คือความเริ่มต้นที่ดีในการตีความด้านความสัมพันธ์ หมายความว่า คุณจะดึงดูดคนที่ตรงสเปคมากขึ้นเข้ามา เออ คุณมีแนวโน้มที่จะเจอคนที่ดีกว่าความสัมพันธ์ที่แล้วแล้วมา ถ้าคุณเคยผิดหวัง คุณจะเจอคนที่ดีกว่าเดิมมาเยียวยาหัวใจ ซึ่งมีโอกาสจะเจอคนลักษณะที่ อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานได้ในบางท่านเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเขาจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมไม่ต้องแยกชายหญิง แต่ความเป็นราชาถ้วยคือ คนที่อบอุ่นใจดีมีเมตตาด้วยซ้ำเออ เรียกว่าอ่อนโยนอ่อนหวานใจอ่อนได้เลยในบางคนนะครับในบางท่านเออ เขาคนนี้หรือเธอคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว อาจจะเข้ามาแล้วแบบกระดึบกระดึบมาเงียบๆบางคนอาจจะอยู่ในชีวิตคุณแล้ว โดยที่คุณไม่ได้ใส่ใจ บางคนอาจจะเป็นคนแวดล้อมเนี่ยแหละเห็นเห็นกันอยู่ แต่ไม่เคยอยู่ในสายตา หรือบางคนมาใหม่เอี่ยมเลย พอรู้ว่าคุณไม่มีใครแล้ว พอรู้ว่าคุณโสดแล้วเขาเลยจงใจเข้ามาหาคุณเพื่อหวังชนะใจคุณนี่มาแล้วมาแล้ว คนนี้ดีนะทายดีได้เลย ราชาถ้วย มาดีจิตใจดีมีความเมตตา มีความอบอุ่นสมบูรณ์พร้อม และความเป็นคิงเนี่ย มีโอกาสที่สถานะดีอยู่แล้วด้วย ถึงจะเป็นคิงถ้วย เน้นที่ความอ่อนโยนนุ่มนวลสุภาพใจดีแต่ความเป็นคิงคือมีตังค์แน่นอนฐานะอย่างน้อยก็ฐานะมั่นคงพอสมควรอ่า คุณจะมีโอกาสเจอคนลักษณะนี้ที่จะมาเป็นคู่ครองลำดับถัดไปหรือคู่ครองปัจจุบันที่จะอยู่กันไปได้ยาวๆเลยทายแบบนี้เลยเพราะว่าพลังงานไม่ดีมันผ่านพ้นไปแล้วไงเออ ที่ผ่านมาคุณเจ็บแล้วอ่ามีประสบการณ์แล้ว ไม่ว่าจะเทเขาถูกเขาเทหรือไปเลิกกับใครมาคบใครไม่รอดผิดหวังได้ได้มาคุณรู้แล้วว่าถ้าทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจอคนแบบไหนจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรถ้าลงใจมากเกินไปจะเจ็บปวดแค่ไหนคุณรู้ดีแล้วตอนนี้คุณวางตัวเป็นแล้วบอกแล้วคุณผ่านเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันมาอย่างน้อยๆก็หนึ่งเหตุการณ์หรือมากกว่านั้นซึ่งทำให้คุณ เข้าใจสัจธรรมของความสัมพันธ์มากขึ้น รู้ดีมากขึ้นว่าแต่ละความสัมพันธ์มันไม่ได้ง่ายมันต้องใช้เวลาถูกที่ถูกคนถูกเวลาเหมาะสมกาลเทศะความเหมาะสมหน้าตาทางฐานะสังคมทุกอย่างสารพัดมีองค์ประกอบที่จำเป็นทั้งนั้นญาติเขาญาติเราถูกชะตาชอบกันไหมมีผลทั้งนั้น แล้วคุณก็กลับมารักตัวเองได้แล้วตอนนี้เออไอการรักตัวเองของคุณนี่แหละที่ผมกล่าวไปแล้วว่าจะเป็นการดึงดูดคนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาอย่างง่ายดายแล้วก็มาแบบสมหวังด้วยรอบนี้ ความรักของคุณรอบนี้มีโอกาสสมหวังสูงมากจะมีโอกาสเจอคนดังกล่าวนะความเป็นราชาถ้วยดังกล่าวไปแล้วสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลอ่าอบอุ่นดังกล่าว ที่เหลือนอกจากการที่ไพ่กองนี้จะบอกแล้วก็คือขอให้รักกันนานๆดูแลกันดีๆใช้สิ่งเก่าๆใช้ความเจ็บปวดในอดีตเป็นบทเรียนได้เออเราไม่อาจลบอดีตได้เราไม่อาจลืมอดีตได้แต่เราสามารถใช้อดีตเป็นบทเรียนได้ว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่ดีก็อย่าไปทำถ้าทำอย่างนี้มันจะเหนื่อยใจก็อย่าไปทำแต่ถ้าทำแบบนี้รักตัวเองแบบนี้ดูแลคนของเราดีๆแบบนี้มันจะเกิดความสุขร่วมกันก็ทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้นะ ลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสลงเอยด้วยก็จะเป็นบุคคลลักษณะดังกล่าวความราชาถ้วยชัดเจนย้ำเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายขอให้ยึดลักษณะของราชาถ้วยเอาไว้เอออบอุ่นใจดีมีเมตตาอายุไม่สำคัญเออถึงความเป็นคิงถ้วยน่าจะดูอายุมากกว่าแต่ในทางปฏิบัติเราไม่เราไม่ต้องไปแคร์เรื่องอายุหรอกจะมากกว่าจะเท่ากันจะน้อยกว่าคนกันเองเรื่องอายุต่อรองกันได้แฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะดวงคุณกำลังอยู่ในขาขึ้นเรื่องความสัมพันธ์เออคนดีๆกำลังจะมาแต่ว่าจะมาเร็วมาช้ามาทันใจไหมหรือว่าจะโอ้ยค่อยๆเข้ามากระดึบกระดึบมาช้าๆเอาเป็นว่าเขาอยู่รอบๆตัวคุณละสังเกตดีๆว่าใครที่มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษตอนนี้เออเกินปกติเกินเพื่อนเกินมันมันคุณจะมีเซนส์บางอย่างไพ่บอกว่าดีแล้วที่เหลือก็คือเซนส์ของคุณความรู้สึกของคุณที่จะไปสังเกตเอาว่าใครที่จะมีลักษณะตรงตามนี้แล้วการปฏิบัติจากเขาถึงคุณนะการที่เขาจะปฏิบัติต่อคุณเนี่ยจะเป็นการการันตีแน่นอนว่าเขามาดีหรือไม่ดีแค่ไหนคุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองบุคคลที่มีความอบอุ่นดังกล่าวจะมีแนวโน้มเป็นคู่ครองที่คุณจะได้ลงเอยด้วยนะครับคุณกองที่หนึ่งประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะหัวข้อ ลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสได้ลงเอยด้วย <laughs> น่าสนใจเช่นเคยนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะมาดูกันเลยลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสได้ลงเอยด้วยนั้นเน้นไปที่คุณคนโสดหรือคนที่กำลังหาคู่อยู่นะครับประมาณนี้นะคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ เรื่องในอดีตแหละ เฮ้ยสบายใจได้ The Hierophant The Hierophant เออราชาไม้เท้า King of Wands เฮ้ยดีเด็กเหรียญเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles อ่า The Sun สปอยล่วงหน้าเลยว่ามีความสุขสมบูรณ์แบบแน่นอน The Sun มาหายห่วงไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับเออ มาดูกันเลยว่าลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสลงเอยด้วยสูงมากนั้นจะเป็นใครลักษณะอย่างไรคุณกองที่สองนะครับย้ำว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมนะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ท่านมาเลือกแล้วท่านก็มาเลือกไพ่กองนี้กับคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนมาดูกันเลยคุณกองที่สองลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสลงเอยด้วย จากไพ่กองนี้ ความเดิมมีโอกาสที่คุณจะผิดหวังในความรัก ตีความสามดาบตรงๆเลยอ่ะผิดหวังความรักเจ็บปวดใจทิ้งเขาถูกเขาทิ้งมาหรือไปกับใครไม่ได้คบแล้วไม่รอดผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยอ่าเปิดความรักที่เปิดเผยไม่ได้แม้แต่บางคู่ที่คบกันแล้วไปไม่รอดแยกทางกันกระทันหันแยกทางกันกลางทางหรือแต่งงานแต่งการไปแล้วมีการหย่าร้างเกิดขึ้นก็แล้วแต่เออเรื่องการหย่าร้างผมไม่อยากพูดถึงแต่สามดาบมาขนาดนี้จำเป็นต้องพูดถึงบ้าง มีโอกาสเป็นไปได้ในบางกรณีบางท่าน อาจมีการหย่าร้างมาหรืออย่างน้อยที่สุดคือ ทดลองอยู่กันแล้วไปกันไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนี่คือการตีความตรงๆของสามดาบ เอาจริงๆแล้วนะ นอกจากความรักที่ไม่สมหวังแล้วเนี่ย บางท่านถึงขนาดแค่แอบรักก็ผิดหวังแล้วก็มีเออไปแอบรักเขาแล้วไม่สมหวังก็มีเรียกว่าความสัมพันธ์ยังไม่เกิดก็ผิดหวังแล้วก็มีอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับด้วยความเข้าใจกันเออไม่ต้องกลัวสิ่งดีๆกำลังมา ความผิดหวังของคุณทำให้คุณเข้าใจสัจธรรมมากขึ้นเออ คุณจะเข้าใจสัจธรรมของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจผู้คนมากขึ้นรวมถึงเข้าใจตัวเองมากขึ้น หลายท่านอาจจะมีโอกาสหันหน้าไปพึ่งธรรมะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพาการบนบานศาลกล่าวใดๆก็แล้วแต่เอาจริงผมไม่แนะนำการบนบานศาลกล่าวเออไม่แนะนำการขอพรใดๆเพราะมันอาจจะเกินกรรมเกินวาสนาแต่อยากให้ทำใจให้สบายมากกว่าถ้าจะยึดเหนี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือ กราบท่านเออนึกถึงด้วยความเคารพในใจแบบนี้พออย่าไปขออะไรมากถ้าคุณบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเชื่อความศรัทธาด้วยใจสงบเนี่ยเดี๋ยวท่านจะเมตตาให้คุณตามความเหมาะสมเองคุณไม่ต้องขอเชื่อผมนะ ถ้าจะขอขอแค่นี้พอขอแค่ว่าขอให้พบคนที่คู่ควรแค่นี้พอนี่ให้เคล็ดไม่ลับไว้เลยอย่าไปขอเยอะอย่าไประบุอะไรมากมายเออถ้าอยากได้คู่ครองดีๆขอแค่ว่าขอให้ข้าพเจ้าพบคนที่คู่ควรแค่นี้พอเลยแล้วคุณตั้งใจทำความดีไปเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจัดให้เอง ข่าวดีคือตอนนี้ ตามความเชื่อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็นอยู่และกำกับดูแลอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ ไอ้ความสัมพันธ์ที่แล้วมาที่คุณอาจจะเจ็บใจเสียใจ อกหักอะไรมาก็แล้วแต่หรือแม้แต่ผิดหวังตั้งแต่ยังไม่เริ่มเนี่ยแปลว่ามันยังไม่คู่ควรมันยังไม่ใช่ ตามความเชื่อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำกับดูแลอยู่และยังบอกคุณว่าอันนั้นยังไม่ใช่นะออกมาก่อนถอยออกมาก่อนลูกประมาณนี้เออเดี๋ยวจัดคนดีๆให้เดี๋ยวรอแป๊บนึงประมาณนี้ แล้วเมื่อคุณเริ่มเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นเข้าใจโลกเข้าใจความสัมพันธ์เข้าใจมนุษย์เข้าใจตัวเองมากขึ้นคุณจะได้เจอคนดี กองนี้เด่นมากจากสายงาน ความราชาไม้เท้าผมตีตรงๆตามหน้าไพ่เลยว่าความสัมพันธ์ที่โดดเด่นจากสายงานการทำงานทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวค้าขายงานประจำฝึกงานหรือแม้แต่ไปทดลองทำงานบางอย่างแม้แต่การร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหุ้นส่วนเราโดยตรงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพื่อนเป็นลูกค้าเราโดยตรงจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มี connection ร่วมกันมีเพื่อนร่วมกันแนะนำมาได้เพื่อนของเพื่อนได้ได้หมดเออเอาเป็นว่าการงานเด่นการงานชักนำมาตามที่บอกไปแล้วว่าเมื่อกี้หลังจากที่คุณผิดหวังแล้วคุณเริ่มหันเข้าหาทางธรรมทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณก็เริ่มเข้าใจโลกเข้าใจมนุษย์แล้วคุณก็กลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้การตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนี่ยที่จะชักพาคนดีๆที่เหมาะสมเข้ามาเออคนคนนี้ที่มีลักษณะเด่นจะเป็นคู่ครองของคุณที่จะได้ลงเอยกันในลำดับถัดไปจะเป็นคนที่เก่งการงาน ไม่ว่าจะเก่งมากเก่งน้อยสาขาวิชาใดก็แล้วแต่อย่างน้อยๆเขาจะมีความสามารถเด่นๆอย่างน้อยหนึ่งอย่างหรือหลายอย่างและมีโอกาสเป็นคนในสายงานเดียวกันก็ได้เช่นกันบางวิชาชีพบางสาขาอาชีพที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนแวดวงเดียวกันบ่อยๆเป็นไปได้ที่จะตกหลุมรักกันเองเออนะครับประมาณนี้เลย ประมาณว่าอยู่ในแวดวงเดียวกันวันๆก็ไม่ค่อยได้เจอใครก็รักกันเองแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ความเด็กเหรียญในความสัมพันธ์ผมตีความว่าคุณจะได้เริ่มนับหนึ่งใหม่กับใครบางคนเร็วๆนี้แหละบางคนอาจจะเริ่มต้นแล้วด้วยในขณะที่คลิปนี้ on air ตรงไม่ตรงอลองดูนะครับถ้าตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือจะดูไปเพลินๆเก็บเป็นแนวคิดเป็นแนวทางก็ได้เช่นกันนะ เด็กเหรียญในความสัมพันธ์นี่ผมมองว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกับใครสักคนเออมาแล้วคนลักษณะดังกล่าวเก่งการงานการงานชักนำพามามี connection มีเพื่อนร่วมอะไรทำนองนี้ ยิ่งมีความสามารถเฉพาะตัวยิ่งโดดเด่นมากไปสังเกตดีๆคนเก่งดังกล่าวเก่งด้วยดีด้วยนะไม่ใช่เก่งแล้วไม่ดีนะต้องเก่งและดีด้วยความเป็น king นี่อ่ะเก่งและดีเก่งการงานมีความสามารถประมาณนี้เกี่ยวข้องกันทางการงานเกี่ยวข้องกันทางเพื่อนของเพื่อนใดๆก็แล้วแต่ เขาจะไม่จีบคุณรุนแรงมากมายจะไม่ใช่คนคลั่งรักดูแล้วจะเป็นทรงที่ค่อยๆเข้ามาอืม ไม่ว่าคุณเคยผิดหวังมาในรูปแบบไหนเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังซ้ำซาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดมาให้แล้วนี่เป็นความเชื่อนี่เป็นความศรัทธาถ้าคุณเชื่อถ้าคุณศรัทธาคุณจะได้คนดีดังหวังเออ The Sun การันตี The Sun ยืนยัน The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากดีที่สุดในสำรับก็ว่าได้เออ ความ The Sun มาแทบไม่ต้องทายอะไรกันมากไพ่ทาโร่แต่ละใบมีความหมายของตัวเองอยู่แล้วในแต่ละใบมีความหมายมากมายตีความได้หลากหลายแต่ความ The Sun นี่ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากความสำเร็จ สำเร็จสำเร็จสำเร็จเออ การคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์แปลว่าคนที่เข้ามาคนนี้ คาดหวังได้ถึงการครองคู่เออครองคู่ยาวๆไปเลยกับหัวข้อนี้ที่ว่าลักษณะคู่ครองของคุณที่มีโอกาสได้ลงเอยด้วยจะเป็นยังไงก็เป็นบุคคลลักษณะดังกล่าว คนดีอ่ามีความสามารถที่จะเข้ามาจากสายงานดังกล่าวหรือมีความเกี่ยวข้องกันทางใดทางหนึ่งจากคนรู้จักแบบนี้ได้เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยโลกนี้ก็ยังมีคนดีๆนะโลกนี้ก็ยังมีแสงสว่างนะคนเราไม่ได้แย่เหมือนกันไปหมดแล้วก็ไม่ได้ดีทุกคนมีดีมีแย่ปะปนกันไปไอ้อดีตอันเลวร้ายที่เคยผิดหวังมาคุณจะลืมไปโดยสิ้นเมื่อคนนี้เข้ามาเขาจะมามาพลิกฟื้นเยียวยาหัวใจคุณให้ดีมากขึ้นเลยคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเมื่อคบหากับเขาแล้วไม่ว่าจะในสถานะใดบางทีอาจจะเว้นระยะเป็นเพื่อนสนิทกันไปก่อนเป็นเพื่อนร่วมงานกันไปก่อนหรือแม้แต่เป็นคู่หู buddy ใดๆก็แล้วแต่ยังไม่ต้องใช้คำว่าคนรักก็ได้ดูนานๆดูให้แน่ใจใช้เรื่องเก่าๆเป็นบทเรียนเออแล้วในอนาคตคุณจะมีความสุขแน่นอนลักษณะคู่ครองของคุณที่จะได้ครองคู่กันยาวๆมีโอกาสลงเอยกันสูงมากก็มีลักษณะดังกล่าวนะครับอืมคนเก่งการงาน connection ชักนำพามามีความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างเป็นคนเก่งอ่ะเน้นที่คนเก่งรูปร่างหน้าตาฐานะอื่นๆเป็นเรื่องรองๆไปละเออไม่ต้องไปสนใจมากว่าจะหล่อไหมสวยไหมบุคลิกดูดีไหมดูแพงไหมไฮโซไหมไม่ต้องไปซีเรียสเอาคนเก่งเป็นหลักดวงคุณสมพงษ์กับคนเก่งรูปร่างหน้าตาสเปคมันยืดหยุ่นมันปรับกันได้อายุจะน้อยอายุจะมากหรือเท่ากันมันต่อรองกันได้คนกันเองอายุมากเราลดให้ได้เอออ่ะประมาณนี้เลยนะว่าไปนั่นอ่ะแต่ก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าถ้าเกิดคุณสมบัติอื่นดีแล้วคุณจะไปแคร์อายุทำไมถูกไหมครับมีความสุขก็พอแล้ว The Sun ยืนยันประมาณนี้คุณกองที่สองนะครับนะ ลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสลงเอยด้วยก็มีลักษณะดังกล่าว นะ รับไว้เป็นแนวทางนะครับคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์สิ่งดีๆรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ค่อยชอบใจก็ไม่ต้องไปรับเออหรือจะฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อช่วยในการเทียบเคียงการตัดสินใจก็เป็นไปได้อย่างที่เราบอกเสมอว่าเราดูกันไปตามหน้าไพ่และไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเออไพ่ทาโร่มีมานมนานและเป็นเรื่องสากลนิยมนะครับไพ่แต่ละใบล้วนมีความหมายของเขาเพราะฉะนั้น เราก็ว่าไปตามหน้าไพ่ถ้ารู้สึกตรงรับไว้ได้เลยถ้ารู้สึกไม่ตรงจะไม่รับไว้หรือพักไว้ไปดูกองอื่นหรือไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ไม่ต้องซีเรียสดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ผมย้ำเสมอประมาณนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคุณกองที่สองนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะหัวข้อ ลักษณะคู่ครองที่คุณจะมีโอกาสได้ลงเอยด้วยเออลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสจะได้ลงเอยด้วยหัวข้อน่าสนใจเช่นเคยนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ เจ็ดถ้วย Seven of Cups <laughs> ตัวเลือกเยอะตัวเลือกเยอะเออ ห้าไม้เท้า Five of Wands เออไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ ห้าไม้เท้าหรือห้าคทาก็ได้ The Emperor สุดยอดคนดีมาแล้ว โอ้ The Fool ด้วยอ่ะ หรือจะมาสองคนหรือยังไงเดี๋ยวมาดูกัน สี่ไม้เท้า Four of Wands อ่าสี่ไม้เท้าหรือสี่คทาแล้วแต่จะเรียก คุณกองที่สามมาดูกันเลยว่าลักษณะคู่ครองที่เด่นๆที่คุณมีโอกาสได้ครองคู่ด้วยนั้นจะมีลักษณะยังไงนะครับ ก็อย่างที่ย้ำเสมอว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะดูเป็นแนวทางพอผมเป็นตัวแทนเลือกไพ่มาให้แล้วคุณก็มาจับไพ่ได้กองนี้คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับโอเค มาดูกันเลยคุณกองที่สามลักษณะคู่ครองที่คุณมีโอกาสลงเอยด้วยอ่าต้องบอกว่าคุณมีเสน่ห์มากมีตัวเลือกเยอะ เปิดมาชัดเจนเลยไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายจะทำอะไรอยู่ตอนนี้คุณมีเสน่ห์และมีตัวเลือกเยอะมากเออ มองว่ามีคนจีบคุณเยอะมากก็ได้ มีคนต้องการคุณเยอะมากเป็นที่ต้องการของสังคมเป็นที่ต้องการของตลาดใครๆก็ลุมรักคุณแบบนี้ก็ได้ลุมแย่งกันเลยแบบนี้เอออย่างกับหนังอย่างกับละครอ่ะ <laughs> ตัวเลือกเยอะไม่พอยังมีคนมาลุมแย่งเราอีกเออแบบนี้ตรงไม่ตรงถูกไม่ถูกลองดูนะถ้ารู้สึกตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือจะรับไว้เป็นข้อมูลก็ได้เช่นกันมา ต่อ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะมีเสน่ห์แรงร้ายกาจขนาดไหนมีคนลุมจีบแค่ไหนหรือไปชอบใครเยอะแยะแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือคุณจะได้เจอคนที่มีลักษณะแบบ Emperor คนลักษณะแบบ Emperor คืออะไรอ่า ครบเครื่อง perfect โอ้โหสมบูรณ์แบบ และพลังงานรวมนี้ไม่ได้แยกชายหญิงความ Emperor ถ้าอยู่ในผู้หญิงก็ตีเป็น Empress ก็ได้กลมๆไปเพื่อให้นึกภาพออกหรือจะเป็นลักษณะหญิงเก่งหญิงแกร่งก็ได้เช่นกันอยากให้มองในภาพรวมไปนะครับอย่าไปยึดติดว่าไพ่ใบนี้จะต้องความหมายนี้เท่านั้นไม่ใช่นะเออ ถ้าอยากรู้อะไรลึกๆลองไปหาตำราต่างประเทศอ่านดูผมบอกแค่นี้แต่ผมไม่ได้สอนนะเอามาดูต่อ พลังงาน Emperor ผู้ที่มีเพียบพร้อม บางคนเป็น perfectionist ผู้ที่นิยมความสมบูรณ์แบบก็ได้ และ The Fool มาทำไม The Fool เป็นอีกคนหรือเปล่าเออมีมาสองคนหรือเปล่าในบริบทนี้คำถามนี้กองนี้ผมมองว่าไม่ใช่สองคน Emperor กับ The Fool ที่นี้ไม่ใช่มาสองคนไม่ใช่ แต่หมายความว่าเป็น Emperor ที่มีลักษณะนิสัยแบบ The Fool ด้วยเออเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมก็จริงดูดีมีชาติตระกูลดูมีฐานะดู perfect ก็จริงดูคุณชายในบางท่านแต่หัวใจยังลันลาอยู่ <laughs> ยังมีหัวใจเด็กๆ มีความรักสนุก มีความลันลาปาร์ตี้ มีความกุ๊กกิ๊กอ่าแบบนี้ ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นใน Emperor ทั่วไป Emperor ทั่วไปบางทีจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีมาดมีฟอร์มสุขุมนุ่มลึกอะไรว่าไปบางคนอาจจะติดเก๊กๆนิดๆ แต่ Emperor คนนี้ที่จะเป็นคู่ครองของคุณเป็น Emperor ที่มีความพร้อม แต่ยังมีความผ่อนคลาย เข้ากันได้กับแทบทุกคนเรียกว่าไปไหนไม่มีคนรังเกียจ เออ เข้าที่ไหนที่นั่นสนุกแบบนี้ ความ Emperor ที่มีความ The Fool ในใจเรียกว่าถ้าคบคนนี้เจอคนนี้ชีวิตคุณจะมีแต่ความบันเทิง เอาจริง ๆ เออ ไอความพร้อมด้านอื่นมีแน่นอน รูปร่างหน้าตาฐานะเพียบพร้อมแน่นอน แต่หัวใจลันลาหัวใจสนุกสนานเนี่ยหายาก บางคนมีพร้อมทุกอย่างแต่เครียดก็ไม่ไหว เออ จริงจังเกินไปก็ไม่ไหว เจ้าระเบียบเป๊ะก็ไม่ไหว แต่ Emperor คนนี้ลันลามาก เออ ผมทายให้อย่างนี้เลยคุณกองที่สามนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของคู่ครองที่คุณมีโอกาสลงเอยด้วยไปสังเกตดีๆ ว่า Emperor ที่ลันลาคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วหรือยัง เออ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดสลับพลังงานกันได้ ขอให้ดูในภาพรวมว่าลักษณะดังเนี้ยในคนคนเนี้ยเออ เข้ามาหรือยัง และมีโอกาสเข้ามาแล้วด้วย ดูจากอะไรนี่ ความยินดีของสี่ไม้เท้า ถ้าคนที่เพิ่งรู้จักกันมีโอกาสสานสัมพันธ์กันความสัมพันธ์คืบหน้ารวดเร็วมาก เออ จนคุณอาจจะประหลาดใจว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาฉันก็มองไว้หลายคนนะ มีตัวเลือกในใจไว้เยอะนะ หรือแม้แต่มีคนมาจีบฉันเยอะนะ มีคนอยากจะมาแย่งฉันแต่ทำไมทำไมต้องมาสะดุดใจกับคนเนี้ยเออ แล้วก็เรียกว่ามีความมีความสุขอะ ทันทีที่เขาคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะ ไม่ว่าจะเข้ามาประชิดติดตัวหรือเข้ามาห่างๆ หรือแม้แต่เพิ่งรู้จักกัน คุณจะมีรังสีออร่าบางอย่างของความสุขเกิดขึ้น มันจะเป็นความสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ผมบอกเสมอเวลามีคนมาดูดวงนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคบใครแล้วสบายใจนะ ไม่แทบจะไม่มีปัญหาเลยเลยเนี่ย ตีความไว้ก่อนเลยว่าใช่คบได้ แต่ถ้าคบใครแล้วเครียดสร้างปัญหานี่ห่างเลยแปลว่ายังไม่ใช่ เออ คนที่ใช่จะไม่ต้องพยายามเลยในความสัมพันธ์ มันจะกลมกลืนไปเอง ไม่ต้องพยายามปั้นสีหน้า ไม่ต้องมาหาด้านดีมาอวดกัน ไม่ต้องมาประดิษฐ์คำพูดใด ๆ มันจะเป็นธรรมชาติไปโดยอัตโนมัติ และจะนำความสุขความเจริญมาให้กันโดยไม่ต้องปรุงแต่งนี่ ความดีงามของสี่ไม้เท้าไปสังเกตนะครับ คนลักษณะดังกล่าวเข้ามาในชีวิตคุณแล้วหรือยัง Emperor ที่มีความ The Fool เข้ามาแล้วชีวิตคุณมีความสุข เออ มีความพร้อมด้านอื่นๆ ก็มีความพร้อมอ่าชีวิตสมบูรณ์แบบค่อนข้างดีเลย ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในที่นี้ไม่จำเป็นต้องรวยมหาศาล แต่หมายความว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งและดูแลคุณได้บ้างอะไรประมาณนี้ แต่หลักๆ คือให้ความบันเทิง <laughs> ให้ความสบายใจแบบนี้ เออ บางทีเขาอาจจะเป็นศิลปินดารานักแสดงหรือว่าคนบันเทิงก็ได้ หรือจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้ที่มีนิสัยสนุกสนานเออมีความใจดีอาจจะหัวเราะเอิ๊กอาร์กหัวเราะเสียงดังได้หรือมีมุกตลกมาเล่นกับคุณบ่อยๆแบบนี้ลองไปสังเกตดูคนลักษณะนี้สามารถเข้ามาได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางการงานการติดต่อส่วนตัวเพื่อนแนะนำมาหรือไม่ได้เกี่ยวกันเลยอยู่ดีๆมีโอกาสมาพบปะพูดคุยกันแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ทักทายกันมาทางออนไลน์แบบยังไม่เคยเจอกันอันนี้ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่าเช็คให้ดีว่าเขามีตัวตนจริงไหมเออบางคนคุยกันทุกวันสนุกสนานเฮฮาเช็คให้ดีว่าเขามีตัวตนไหมระวังการโดนหลอกลวงระวังสแกมเมอร์ระวังคนมาหาผลประโยชน์แต่ถ้าเช็คแล้วชัวร์แล้วว่าเขามีตัวตนจริงมีหัวนอนปลายเท้าไม่ใช่มั่วซั่วปลอมตัวมาเป็นใครก็ไม่รู้อ่าคบได้ถ้าไม่ได้มาขอผลประโยชน์คบได้ประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้ารู้จักกันอยู่แล้วเจอตัวกันจริงๆอยู่แล้วยิ่งดีเออการเจอกันอยู่แล้วยิ่งดียิ่งทำให้ความสัมพันธ์เติบโตไวยิ่งขึ้นไปอีกเรียกว่าเจอหน้ากันแล้วก็ยังอยากจะเจออีกเพิ่งเจอกันเมื่อตอนบ่ายกลางคืนคิดถึงอีกแล้วเพิ่งเจอกันเช้าวันนี้ตกเย็นคิดถึงอีกแล้วแบบนี้เป็นไปได้ คนคนนี้เข้ามาคุณจะลืมทุกคนที่คุณเคยชอบเลยเออต่อให้คุณเคยมีตัวเลือกเป็นสิบนะคุณเคยชอบเป็นสิบมีตัวเลือกไว้ในใจเยอะแยะแค่ไหนพอมาเจอคนนี้คุณจะลืมทุกคนที่ผ่านมาเลยเออโลกจะกลายเป็นสีสัน colorful สดใสแบบโอ้โห สว่างไสวบอกไม่ถูก คุณต้องเจอเองอ่ะนะลองไปสังเกตดูคนคนนี้เข้ามาได้ทุกทาง เรียกว่าเข้ามาแล้วชีวิตคุณสนุกสนานเบิกบานมีความสุขเออแค่เห็นหน้าเขาคุณก็ยิ้มได้แล้วแค่ได้คุยกันนี่ก็หัวเราะกันไม่หยุดแล้วบางทีไม่ใช่ตลกอย่างเดียวนะมันมีสาระด้วยเรียกว่าเออมาทำให้ชีวิตดีขึ้นน่ะผ่อนคลายบรรยากาศคบกันแล้วสบายใจคุยกันยิ่งสบายใจถ้าคบใครแล้วเครียดแปลว่าไม่ใช่จำไว้เลยย้ำไว้เลยเออคบใครแล้วเครียดแปลว่าไม่ใช่คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามลักษณะคู่ครองของคุณที่คุณมีโอกาสลงเอยด้วยจะเป็นบุคคลลักษณะดังกล่าวเป็นคนดีมีค่อนข้างพร้อมหรือพร้อมมากและมีความสนุกสนานในตัวไม่ซีเรียสไม่เคร่งเครียดไม่จู้จี้จุกจิกไม่เจ้าระเบียบไม่อะไรเลยยืดหยุ่นได้ผ่อนคลายได้ถึงเวลาจริงจังจริงจังได้ถึงเวลาเล่นเล่นได้คนคนนี้อยู่เป็นยืดหยุ่นคบเขาแล้วสบายคบเขาแล้วเจริญ มีความสุขแน่นอน รักษาความสัมพันธ์ไว้ดีๆความสี่ไม้เท้ามีโอกาสถึงขั้นแต่งงานเออฟันธงให้อย่างนี้เลยตามพลังงานหน้าไพ่เลยถึงจะไม่สามารถตรงทุกท่านแต่เราก็อ่านตามหน้าไพ่อย่างนี้แหละ ไพ่ทาโร่เป็นของสากลที่มีมานมนานมาก เขามีความหมายของเขาเราว่าไปตามนี้ตรงมากตรงน้อยแล้วแต่ ถ้าตรงรับไว้พิจารณาถ้าไม่ตรงฟังเพลินๆไปได้หรือจะไปดูกองอื่นดูคลิปอื่นได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะครับย้ำเสมอนะ เป็นกำลังใจให้นะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ